ขอถวายความเคารพมายังพระเถรานุเถระทั่วประเทศ และทั้งต่างประเทศ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน มนต์มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์อย่างไร มนต์ดีมากท่าน รักษาคำสอนประกาศคำสอนกำจัดกิเลสนิวรณ์ให้พรประชาชน ให้พรแก่ตน อุทิศกุศลแก่ผู้ล่วงลับ ดับทุกข์ภัยโรค
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสร
ส รณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัตตานังภะคะวันตานังสัมพุทธานังมเหสินังโอวาทปาติโมกขัสสะอุเทสัตเตนะทัสสิตามหาปทานสุตันเตติโสคาถาติโนสุตังติหิสิกขาหิสังเขตังยาสุพุทธานาสาสนังตาสัมปกาสกังธรรมปริยายังปนามาเส อุทิทังโคเตนะภะคะวตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะโอวาทปาติโมขังติหิคาถาหิขันติปรมันตโปติติขานิพพานังปรมังวัฏานติพุทธานะหิปาปชิโตปโรปคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโตสัพพปาปัสสะกรณังกุศลสุปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญญุตาจะปัตตาสมิงปันตันจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนันติ อเนกปริยาเยนะโคปนะเตนะภะคะวตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะสีลังสัมมาทาคาตังสมาธิสัมมาทาคาโตปัญญาสัมมาทาคาตากทันจะสีลังสัมมาทาคาตังภะคะวตาเหติเมนะปิปริยาเยนะสีลังสัมมาทาคาตังภะคะวตาอุปริเมนะปิปริยาเยนะสีลังสัมมาทาคาตังภะคะวตากทันจะเหติเม นะปริยาเยนะสีลังสัมมาทาคาตังภควตาอิทาอริยสาวกโกปานาติปาตาปฏิวิระโตโหติอทินนาทานาปฏิวิระโตโหติกาเมสุมิชฌาจาราปฏิวิระโตโหติมุสาวาทาปฏิวิระโตโหติสุราเมรยมัชฌปมาทาฐานาปฏิวิระโตโหติติเอวังโคเหติเมนะปริยาเยนะสีลังสัมมาทาคาตังภควตากถานจะอุปริเมนะปริยาเยนะสีลังสัมมาทาคาตังภควตาอิตาภิกขุสีลวาโหติปาติโมกสังวรสังวุโตวิหารติอาจารโคจารสัมปันโนอนุมาเตสุวัชเชสุภยทาสาเวสมาทายเสกติเสขาปเทสุติเอวังโคอุปริเมนะปริยาเยนะสีลังสัมมาทาคาตังภควตากถานจะสมาธิสัมมาทาคาโตภควตาเหติเมนะปิปริยาเยนะสมาธิสัมมาทาคาโตภควตาอุปริเมนะปิปริยาเยนะสมาธิสัมมาทาคาโตภควตากถานจะเหติเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมาทาคาโตภควตาอิทาอริยสาวกโกโวสักการามนังกริตวาลปฏิสมาธิลปฏิจิตตาเสกาคตันติเอวังโคเหติเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมาทาคาโตภควตากถานจะอุปริเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมาทาคาโตภควตาอิทาภิกขุวิเวจ เยวกาเมหิวิเวจะอกุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังวิเวกชัมปีติสุขังปัทมังชานังอุปสัมปาจวิหารติวิตากวิจารานังอุปสมาอาชาตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัมปีติสุขังทุติยังชานังอุปสัมปาจวิหารติปีติยาจวิราคาอุเบกขโกจวิหารติสโตจะสัมปชาโนสุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยาอาเจขันติอุเบกขโกสติมาสุขวิหารีติตติยังชานังอุปสัมปาจวิหารติสุขัสสะจะปหานาทุกขัสสะจะปหานาปุเพวโสมนาสโทมนาสานังอาทังขมายทุกขมสุขังอุเบกขาสติปาริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัมปาจวิหารติติเอวังโขอุปริเมนะปริยาเยนะสมาธิสัมมาทาคาโตภะคะวตากถานจะปัญญาสัมมาทาคาตาภะคะวตาเหติเมนะปิปริยาเยนะปัญญาสัมมาทาคาตาภะคะวตาอุปริเมนะปิปริยาเยนะปัญญาสัมมาทาคาตาภะคะวตากถานจะเหติเมนะปริยาเยนะปัญญาสัมมาทาคาตาภะคะวตาอิทะอริยสาวกโกปัญญวาโหติอุทยาทกามินิยาปัญญายสมานาคโตอริยายเนเพติกายสัมมาทุกขขยคามินิยาติเอวังโคเหติเมนะปริยาเยนะปัญญาสัมมาทาคาตาภะคะวตากตัญจะอุปริเม นะปริยาเยนะปัญญาสัมมาทาคาตาภะคะวตาอิทาภิกขุอิทังทุกขันติยถาภูตังปัจจานาติอายังทุกขสมุทัยโยติยถาภูตังปัจจานาติอายังทุกขนิโรโธติยถาภูตังปัจจานาติอายังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาติยถาภูตังปัจจานาติติเอวังโหอุปริเมนะปริยาเยนะปัญญาสัมมาทาคาตาภะคะวตาสีลปริภาวิโตสมาธิมหาภโลโหติมหานิสังโสสมาธิปริภาวิตาปัญญามหาภลาโหติมหานิสังสาปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมาเทวะอาสเวหิวิมุจจติสยติทางกามาสวาภวาสวาอเวชชาสวาภาสิตาโกปนะภะคะวตาปรินิพพานสมัยเย ยังปัจจิมวาจาหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโอวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทธาติภาสิตัญจะทังภะคะวตาไสยถาปิภิกขเวยานิกานิจิชังคลานังปานานังปัทชาตานิสัมภานิตานิหาติปเทสโมทานังกาชันติหาติปทังเตสังอากมากายติยติทังมหันตาเตนะเอวเมวะโคภิกขเวเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตอัปปมาทมูลกาอัปปมาทสโมสรณาอัปปมาโตเตสังอากมาคายติติตัสมาติหัมเพหิสิกิตาพังติภาเปขาภเวสามิอธิศีลสิกขาสมาทานเนอธิจิตสิกขาสมาทานเนอธิปัญญาสิกขาสมาทานเนอัปปมาเทนะสัมปาเทสามาติเอ วันหิโนสิกิตาภัง
อันดับต่อไป ขอให้ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกรวดน้ำ ภาคภาษาไทย อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ด้วยบุญญกรรม ข้าพเจ้าได้ทำ ทั้งกายวาจา อีกทั้งน้ำใจ เลื่อมใสศรัทธา วันนี้จงมา อวยผลบันดาล ให้อุปัชฌาย์ อาจารย์แห่งข้า บิดามารดา ญาติกาวงวาน จงเกษมสำราญ ทั่วหน้ากันไป สุริยันจันทรา องค์พระราชา ผู้ผ่านพบไกล ผู้มีพระคุณ ทุกรุ่นทุกวัย เชิญรับเอาไป แต่ล้วนส่วนบุญ อินพรหมยมยักษ์ เสื้อเมืองเรืองศักดิ์ ทรงเมืองการุณ เพื่อนฝูงทั่วไป ที่ได้อุดหนุน เทพผู้ทรงคุณ จตุโลกบาล มนุษย์และสัตว์ คู่แค้นเคืองขัด จองเวรล้างผลาญ ตีด่าข้าไว้ ด้วยใจเป็นพาน จงเกษมสำราญ เลิกจองเวรภัย เชิญรับกุศล ที่ข้าแผ่ผล อุทิศส่งให้ และจงสำราญ เบิกบานกายใจ จนกว่าจะได้ บรรลุพระนิพพาน ด้วยบุญญกรรม พร้อมคำอธิษฐานที่ว่ามานี้เป็นที่ชื่นบาน ขอจงบันดาล ฉับพลันทันใด ให้ข้าบรรลุ ธรรมจักสุ ธรรมาภิสมัย ตัดอุปาทาน ตัณหาขาดไป สันดานผ่องใส ปราศจากเลวทราม สติปัญญา ความเพียรแก่กล้า ความคิดดีงาม ทุกชาติทุกภพ ประสบแต่ความสุขอย่างสวยงาม ตราบเข้าพระนิพพาน มาราธิราช อย่าได้โอกาส ตามผจญผลาญ มุ่งทำสิ่งใด ขอให้การงานสำเร็จสำราญตลอดปลอดภัย เดชะพระพุทธ พระธรรมบริสุทธิ์ พระสงฆ์เป็นใหญ่ จงเป็นที่พึ่ง กำจัดเวรภัย อันตรายใดๆ จงนิราศปราศเทิน นิพพานปัจจโยโหตุ